Affordable 5G smartphone, the Redmi 10 5G.
เราภูมิใจนะครับที่เราได้ร่วมมือกับทางเสี่ยวหมี่นะครับ AIS เสี่ยวหมี่เราจะร่วมกัน
On having both great 5G devices and the great 5G service, what the customer really need.
Redmi 10 5G เองยังสามารถเพิ่มประสบการณ์เป็น 2 เท่านะครับ เพราะว่าเรามากับซิมคู่นะครับที่รองรับ 5G ทั้งคู่ ต้องบอกได้เลยนะครับว่า Exclusive สุดๆ ครับ ถ้าซื้อพร้อมแพ็กเกจนะครับ มาเพียงแค่ในราคา 1,234 ครับ